สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับข่าวดีพี่น้องชาวไทยธนาคารธกส.ให้ยืมเงินช่วยเหลือเกษตรกรรายละ 100,000 บาทนะครับอันนี้เป็นข่าวจริงนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินอีกนะครับขอขอบคุณที่มาจากโฆษกรัฐบาลนะครับธกส.เปิดสินเชื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายละไม่เกิน 100,000 บาทนะครับธกส.เปิดสินเชื่อเงินด่วนเสริมสภาพคล่องในการลงทุนหรือเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนครับให้กับลูกค้าหวังช่วยลดปัญหาและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบที่เป็นภาระหนักนะครับสำหรับเงื่อนไขในการขอกู้เงินในสินเชื่อของธนาคารธกส.นี้ต้องเป็นลูกค้าของธนาคารธกส.ที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีโดยจำกัดวงเงินรายละไม่เกิน 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ MRR ต่อปีวงเล็บปัจจุบันนี้ MRR เท่ากับร้อยละ 6.50% ต่อปีนะครับกำหนดการชำระเงินคืนภายใน 12 เดือนนับจากวันที่ทำสัญญาโดยลูกค้าสามารถใช้หลักประกันที่จดทะเบียนการจำนองได้ ไม่เกินร้อยละ 95 นะครับลูกค้าที่สนใจในสินเชื่อของธนาคารธกส.สามารถขอกู้ยืมเงินได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ในวันและเวลาราชการนะครับ 02 555 0555 ครับของธนาคารธกส.นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินในระบบไม่ใช่นอกระบบอย่างแน่นอนครับ